แล้วก็ก่อนลงผมอยากจะพูดถึงนี้นิดนึงนะแฟนบอลอังกฤษนี่แม่งเกรียนจริงๆนะเว้ย คือผมรู้เว้ยผมเองก็เหมือนกันผมก็ไม่ได้ชอบที่บอลโลกมาจัดกาตาร์หรอกผมก็เบื่อ แต่ มันไปจัดกาตาร์แล้วอ่ะเราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องดูไป แต่แฟนบอลอังกฤษผมว่าแม่งทำไม่ถูกจริงนะเว้ยแม่งไปใส่ชุดครูเสดอะชุดอัศวินที่แม่งแบบ เป็นสงครามเมื่อเป็นพันแบบเกือบพันประมาณพันเกือบพันที่แล้วอะสงครามที่ไปแย่งอิสราเอลกันอะ เยรูซาเล็มอะแล้วมันคือสงครามระหว่างศาสนาคริสต์กับ ศาสนาอิสลามอะ แล้วมึงไปเตะบ้านเขาที่เป็นประเทศหลักๆของเขาศาสนาหลักเขาอะคืออิสลามอะ แล้วมึงไปกวนตีนเขาอย่างนี้มันไม่ควรนึกออกป่ะ ผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องกีฬาเฉยเว้ยแต่ผมว่ามันไม่ควรเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ถึงแม้พวกเราจะไม่เห็นด้วยกับการไปจัดที่กาตาร์ก็ตามแต่มันจัดที่กาตาร์แล้วเว้ยคนเราอ่ะมึงไปบ้านเขาอ่ะ โอเคเขามีกฎหมายห้าม ดื่มสุราห้ามนู่นห้ามนี่อะไรเยอะเข้าใจเว้ยบอลโลกมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วคุณไปจัดที่บ้านเขาแล้วคุณต้องไปเป็นแขกที่บ้านเขาคุณก็ควรให้เกียรติเขา กับกฎประเพประเพณีของบ้านเขาผมมองว่าอย่างนั้นนะผมก็เลยไม่เห็นด้วย ที่มันทำอย่างนั้นแล้วท้ายสุดฟีฟ่าก็แบนไอ้พวกนั้นไปจริงๆนะแต่คือ มันเหมือนแบบถ้าสมมติเมืองไทยได้จัดอ่ะ เราก็หวังว่าต่างชาติเขาจะให้เกียรติประเพณีบ้านเราถูกไหม แต่ละประเทศอ่ะประเพณีมันไม่เหมือนกัน เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับประเพณีเขาแต่เราไปบ้านเขาเราก็ต้องให้เกียรติประเพณีเขาเหมือนกับที่เราหวังว่าฝรั่งกับต่างชาติมาบ้านเราก็ควรให้เกียรติประเพณีเรา มันเป็นการให้เกียรติกันอ่ะเออแต่